ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนนะคะ เข้าสู่ห้องเรียนวิทยาศาสตร์กับคุณครูกรรณิกาจันทร์หงษ์นะคะ เรายังอยู่กันที่หน่วยเรียนรู้ที่1นะคะ เรื่องร่างกายของเรา วันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับระบบย่อยอาหารนะคะ คุณครูมีวิดีทัศน์ของคุณครูเปากับทอสมาให้ชมกันนะคะ วันนี้พร้อมกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมรับฟังพร้อมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูเปาสวรักษ์นะคะ วันนี้ครูอยู่กับทอสค่ะ สวัสดีค่ะทอสวันนี้ไปซ้อมฟุตบอลมาเป็นยังไงบ้างคะ ครูลืมบอกค่ะนักเรียนทอสเนี่ยเขาเป็นนักกีฬาฟุตบอลของโรงเรียนเลยนะคะ
วันนี้ผมยกเลิกซ้อมนะครับ
อ้าวเกิดอะไรขึ้นล่ะทอสทำไมเสียงเป็นแบบนั้น
ผมปวดท้องครับ
โอ้ ปวดท้องเหรอคะ ไหวไหมคะเนี่ยทำไมถึงปวดท้องได้ล่ะคะ
ไม่แน่ใจอะครับ แต่ว่าเมื่อเช้าอะผมตื่นสายไปหน่อย เลยรีบกินข้าวแล้วก็รีบไปซ้อมฟุตบอลน่ะ ซ้อมได้ไม่นานก็เริ่มปวดท้องครับ แล้วก็เลยหยุดซ้อม
อ๋ออย่างนั้นเหรอคะทอสถ้าอย่างนั้นวันนี้นะคะทอสไปกินยาแล้วก็พักผ่อนก่อนนะคะ
ครับ ขอบคุณนะคร
บ๊ายบายค่ะทัอส
บ
แล้วนักเรียนล่ะคะเคยมีอาการปวดท้องหลังจากการกินอาหารบ้างไหมคะ แล้วอาการปวดท้องเนี่ยมันมีสาเหตุมาจากอะไรคะรู้ไหมคะ ถ้าอยากรู้นะคะวันนี้เราจะมาหาคำตอบกันค่ะจากการอ่านหนังสือเรียนวิทยาศาสตร์ชั้นป.6 นะคะเรื่องที่2ระบบย่อยอาหารค่ะ นักเรียนเห็นไหมคะตรงนี้มีคำว่าระบบย่อยอาหารใช่ไหมคะเรื่องที่2และนอกจากนั้นยังมีคำว่าคำสำคัญดูสิคะคำสำคัญมีคำว่าอะไร คำว่าระบบย่อยอาหารหรือว่า digestive system ค่ะมีใครรู้ไหมคะว่าระบบย่อยอาหารคืออะไร ไม่เป็นไรค่ะเพราะฉะนั้นในวันนี้นะคะนอกจากเราจะมาหาคำตอบกันแล้วว่าอะไรคือสาเหตุที่ทำให้เราปวดท้องได้หลังจากการกินอาหารเราก็จะมาคำตอบกันด้วยว่าระบบย่อยอาหารคืออะไรค่ะ แต่ก่อนจะไปอ่านหนังสือกันนะคะครูอยากให้นักเรียนดูตรงนี้ค่ะคิดก่อนอ่านค่ะนักเรียนมี2คำถามนักเรียนลองตอบดูสิคะว่านักเรียนตอบคำถามของ2คำถามเนี้ยว่าอะไรกันบ้าง โอเคค่ะลองตอบแล้วใช่ไหมคะถ้าอย่างนั้นเราไปอ่านหนังสือกันเลยค่ะครูจะขึ้นหน้าหนังสือให้นักเรียนอ่านนะคะซึ่งถ้านักเรียนคนไหนเนี่ยที่อ่านไม่ทันนักเรียนสามารถกดพักวิดีโอเพื่ออ่านได้ค่ะอ่านเสร็จแล้วกลับมาเจอกันนะคะ กลับมาแล้วค่ะนักเรียนเมื่อกี้เราไปอ่านหนังสือเรียนกันแล้วใช่ไหมคะมีแค่หนึ่งหน้าเองทีนี้เราตอบคำถามได้แล้วใช่ไหมคะว่าอาการผิดปกติหลังจากที่เรารับประทานอาหารเนี่ยมีอะไรบ้างและมีสาเหตุมาจากอะไร อาการผิดปกติที่เกิดหลังจากที่เรากินอาหารเข้าไปเนี่ยค่ะนักเรียนมีตั้งหลายอย่างเลยใช่ไหมคะนอกจากปวดท้องเนี่ยก็จะมีท้องอืดท้องเสียจุกเสียดได้ใช่ไหมคะซึ่งอาการเหล่านี้ก็จะเกิดจากพฤติกรรมการกินอาหารของเรานั่นเองอะค่ะ อย่างเช่นถ้าเรากินอาหาร อย่างไรนะอย่างทอสใช่ไหมคะเขากินอาหารแล้วก็เขาไปออกกำลังกายทันทีใช้แรงเยอะๆทันทีใช่ไหมคะหรือว่าบางทีก็อาจจะเกิดได้จากการที่เรากินอาหารที่มีรสจัดเกินไปกินอาหารเร็วเกินไปกินอาหารไม่ตรงเวลานะคะในแต่ละวันเนี่ยเช้าเที่ยงเย็นเนี่ยแต่ละวันเนี่ยไม่ตรงกันเลยนะคะสักวันหนึ่งหรือว่าอีกสาเหตุหนึ่งก็คือเรากินอาหารมากเกินไปนั่นเองค่ะ นักเรียนคะ รู้แบบนี้แล้วเนี่ยเราจะแนะนำทอสยังไงดีคะไม่ให้ทอสเนี่ยมีอาการปวดท้องหลังจากที่เขากินอาหาร ใช่แล้วค่ะเราต้องบอกทอสใช่ไหมคะว่าทอสคะทอสเวลาทอสกินอาหารแล้วเนี่ย ทอสควรนั่งพักก่อนก่อนที่จะไปออกกำลังกายก่อนที่จะไปซ้อมฟุตบอลใช่ไหมคะเพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยทอสก็จะปวดท้องได้ค่ะ แล้วนักเรียนล่ะคะเคยมีอาการปวดท้องเหมือนทอสไหมคะหรือว่าเคยมีอาการอย่างอื่นไหมคะอย่างเช่นจุกเสียดท้องอืดแน่นท้องหลังจากกินอาหาร และที่นักเรียนเคยมีอาการเนี่ยค่ะตอนนี้เรารู้สาเหตุแล้วใช่ไหมคะถ้าเรารู้สาเหตุแล้วเนี่ยครูก็อยากให้นักเรียนเนี่ยค่ะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินอาหารของเราค่ะเพราะมันจะส่งผลต่อร่างกายของเราค่ะ ส่งผลยังไงรู้ไหมคะ มันจะส่งผลต่อระบบของร่างกายระบบหนึ่งค่ะนั่นก็คือระบบ ย่อยอาหารค่ะนักเรียนพฤติกรรมการกินอาหารที่ไม่เหมาะสมเนี่ยค่ะจะส่งผลทำให้อวัยวะต่างๆที่อยู่ในระบบย่อยอาหารของเราเนี่ยค่ะทำงานไม่ปกติและก็จะเป็นสาเหตุที่ทำให้เราปวดท้องนั่นเองค่ะ เมื่อกี้นักเรียนได้ยินครูพูดคำคำหนึ่งไหมคะ คำว่าระบบย่อยอาหารค่ะนักเรียนรู้ไหมคะว่าระบบย่อยอาหารเนี่ยสำคัญกับเรามากเลยนะคะเพราะว่าเป็นระบบที่ช่วยในการย่อยสารอาหารที่มีอยู่ในอาหารที่เรากินเข้าไปใช่ไหมคะให้มันมีขนาดเล็กลงจนร่างกายสามารถดูดซึมไปใช้ได้ซึ่ง นักเรียนคะนักเรียนได้เรียนมาแล้วว่าสารอาหารเนี่ยมีอะไรบ้าง จำได้ไหมคะ สารอาหารมีทั้งหมด6ประเภทค่ะไม่ว่าจะเป็น ไขมัน คาร์โบไฮเดรต โปรตีน วิตามิน เกลือแร่ และน้ำค่ะ ซึ่งสารอาหารบางประเภทเนี่ยค่ะนักเรียน อย่างเช่น โปรตีน คาร์โบไฮเดรต และไขมัน เป็นสารอาหารที่มีอนุภาคขนาดใหญ่มากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นในการถ้าเราเนี่ย กินอาหารที่มีสารอาหารเหล่านี้นะคะ ระบบย่อยอาหารนะคะต้องทำการย่อยอนุภาคที่มีขนาดใหญ่เนี่ยค่ะให้มันมีขนาดเล็กก่อนที่จะดูดซึมเข้าไปใช้ในร่างกายได้ค่ะ ส่วนสารอาหารบางประเภท เช่น เกลือแร่ วิตามิน และน้ำเนี่ยค่ะ มีขนาดอนุภาคเล็กแล้ว ระบบย่อยอาหารของเราก็สามารถดูดซึมไปใช้ได้เลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้อ่านเนื้อเรื่องกันแล้ว แล้วก็ได้พูดคุยกันแล้วว่าเนื้อเรื่องเนี่ยบอกเราเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างนะคะ นักเรียนคนไหนสามารถตอบคำถามที่เราถามไปก่อนอ่านเนื้อเรื่องได้บ้างคะ มี2ข้อนะคะ คำถามคิดก่อนอ่านนั่นแหละค่ะ มี2ข้อเลยนะคะ มาตอบไปพร้อมๆกันเลยค่ะ คำถามข้อแรกเขาถามว่าอะไรนะอ๋อเขาถามว่า อาการปวดท้องที่เกิดหลังจากการกินอาหารเกิดเพราะอะไร ตอบได้ใช่ไหมคะ ง่ายนิดเดียว ก็เกิดจากพฤติกรรมการกินอาหารที่ไม่เหมาะสมของเรานั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็น เหมือนท็อต เขากินอาหารเสร็จแล้วเขาไปออกกำลังกายทันทีค่ะ หรือว่า ใครที่กินอาหารรสจัดมากๆ ก็อาจจะปวดท้องได้ใช่ไหมคะ หรือว่าเรากินอาหารไม่ตรงต่อเวลาและกินอาหารมากเกินไปนั่นเองค่ะ ส่วนข้อที่2ถามว่าอะไรคะ ระบบย่อยอาหารมีประโยชน์ต่อร่างกายของเราอย่างไร โอ้ยเราก็คุยกันมาตั้งเยอะเลยนะคะ เรื่องนี้ ตอบได้ใช่ไหมคะ ระบบย่อยอาหารเนี่ยมีประโยชน์ต่อร่างกายของเรา เพราะว่าเป็นระบบที่ทำหน้าที่ในการย่อยสารอาหารให้มีขนาดเล็กลงนะคะ จนร่างกายเนี่ยสามารถดูดซึมเข้าสู่หลอดเลือดเพื่อไปใช้ประโยชน์ยังส่วนต่างๆของร่างกายได้นั่นเองค่ะ ถึงตอนนี้นักเรียนรู้ความหมายของคำสำคัญแล้วนะคะ ว่าคำว่าระบบย่อยอาหารมีความหมายว่าอะไร ระบบย่อยอาหารก็คือระบบอวัยวะของร่างกายที่ทำหน้าที่ย่อยสารอาหารที่มีอนุภาคขนาดใหญ่ให้มีขนาดเล็กลง รวมทั้งยังมีหน้าที่ในการดูดซึมสารอาหารเพื่อให้ร่างกายนำไปใช้ประโยชน์ได้ค่ะ จากที่เราคุยกันไปเมื่อกี้นะคะ ตอนนี้มีใครสามารถสรุปให้ครูฟังได้บ้างว่าเราได้เรียนรู้เรื่องอะไรกันไป ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นั่นก็คือเราได้เรียนรู้ว่าระบบย่อยอาหารเนี่ยมีความสำคัญต่อร่างกายของเรามากเลย เพราะว่ามีหน้าที่ในการย่อยสารอาหาร รวมทั้งดูดซึมสารอาหารเข้าสู่เลือด เพื่อไปยังส่วนต่างๆของร่างกายของเราใช่ไหมคะ นอกจากนี้เรายังได้เรียนรู้ว่า พฤติกรรมการกินอาหารที่ไม่เหมาะสมบางพฤติกรรมจะส่งผลต่อระบบย่อยอาหารของเราได้ด้วยค่ะ อ้าวทอสกลับมาแล้วเหรอคะหายปวดท้องแล้วเหรอคะเนี่ย
ครับ เมื่อกี้ระหว่างพักเนี่ย ผมก็ได้อ่านเนื้อเรื่องไปพร้อมกับเพื่อนๆด้วย ผมรู้แล้วครับ ว่าไม่ควรออกกำลังกายทันทีหลังกินอาหารเสร็จ เพราะว่าจะทำให้ปวดท้องครับ
ใช่แล้วค่ะทอสนักเรียนด้วยนะคะและครูก็ยังหวังว่า นักเรียนสามารถนำสิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้ค่ะไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ และครั้งหน้าครูก็ยังมีกิจกรรมสนุกๆมาให้นักเรียนได้ลองทำกันค่ะนั่นก็คือเราจะมาสร้างแบบจำลองค่ะนักเรียนเพื่อที่จะอธิบายว่าอวัยวะในระบบย่อยอาหารเนี่ยมีอะไรบ้างแต่ละอวัยวะ มีลักษณะและหน้าที่อย่างไรค่ะแล้วพบกันในครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สำหรับกิจกรรมท้ายบทเรียนวันนี้นะคะ เรื่องระบบย่อยอาหารคุณครูมีคำถาม2ข้อนะคะ ให้นักเรียนทำคำถามลงในสมุดนะคะ ข้อที่1 อาการปวดท้องหลังรับประทานอาหารเกิดจากสาเหตุอะไรบ้าง 2. ระบบย่อยอาหารมีประโยชน์ต่อร่างกายอย่างไร ตอบลงในสมุดได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ